วันนี้อยู่ที่ร้านยำปูเลสเบี้ยนในตำนานแม่เปิดมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีกับยี่สิบแล้ว
สิบหรือยี่
สามสิบ
เห็นไหมว้าวนั่นไงยี่สิบจริงๆด้วยวันนี้เรื่องที่จะเล่าคือหนึ่งวีรกรรมในโรงเรียนที่เกี่ยวกับฝ่ายปกครองกลับบ้านแล้วล่ะจ้าหนูเอมมี่กลับแล้วค่ะครูแอนิมอลโดนไปเลยฝ่ายปกครองกูปิดประตูปัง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 ปิดพัดลมปุ๊บเอ็มเราให้ยี่สิบเลยอย่าล้อแล้วนะเว้ยเด็กกรุงเทพหัวสูงอยากไฮโซกลัวลืมตีนลืมคำพูด
One two three four
สวัสดีจ้ากลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการอิ่มเอมนะจ๊ะวันนี้เป็นอิ่มเอมแบบเขาเรียกว่าไงนะเต็มวงอิ่มเอมเต็มวงอิ่มเอมเต็มวงวันนี้อยู่ที่ร้านยำปูเลสเบี้ยนในตำนานแม่เปิดมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีกับยี่สิบแล้ว
สิบหรือยี่
สามสิบ
เห็นไหมไม่มั่นใจว้าวนั่นไงยี่สิบจริงๆด้วยยี่สิบยี่สิบจริงๆด้วย
ไม่ใช่
รปภค่ะ
อีนี่ อีนี่มันแบบที่
หนูปรบมือเฉยๆ เอาง่ายๆเลยนะมาที่นี่นะดูสั่งนะแม่
จ้า
ไก่สามสิบอย่างละสิบสิบสิบ
โอเคเลิศ
ยำปู
จ้าอย่าพูด
สอง
ล้าไม่ล้าคะ
ล้าสองไม่ล้าหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่เป็นสามลาบหมู
หมูยอทอดอร่อย
สองหมูยอทอดสองข้าวเหนียวใครเอาหนึ่งสองสามยกมือหนึ่งแม่นับหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามข้าวเหนียวเจ็ดขนมจีนสอง
จีนสองเนาะยกร้านก็เลิศเลิศ
อะไรนะ
ยกร้าน
ยกร้านคืออะไร
ใครยก
ยกร้านคืออะไรแม่
ก็ตั้งแต่ได้ได้แล้ว
ว้ายอะไรอ่ะ ตกใจหมดเลย
ได้แต่ห้าไข่ลงไปเลยยกร้านอ่ะเนี่ย
เมนูนี้เท่าไหร่ยกร้านอะ
ไม่ไม่ยกร้านห้าร้อย นี่เนี่ยฮะยกร้านเนี่ยห้าร้อยคือยกร้านหนึ่ง
ยกร้านหนึ่ง ยกร้านหนึ่ง ยกร้านเท่าไหร่ยกร้านเท่าไหร่ตอนแรกแม่ค้าร้านนี้มีสิบสองคนตกใจแต่พุ่งออกไปโดนรถจนประมาณห้า
เดินมาด่าแล้วเดินมาด่าแล้ว
แม่อีนี่มันเป็นไงมันเป็นไงอีนี่มันเป็นไงแม่
มันมันอีดอกชอบให้กูตกใจแล้วมันก็ไปบอกเขากูบ้าจี้มันก็บอก อีนี่อะไรก็ตกใจที่นักหนากูก็นั่งทำงานของกูอยู่เสียง
แล้วเนี่ยตกใจได้ป่ะ
ทีนี้ก็เป็นเยอะกว่า
ไม่เดี๋ยว
เรามาทดสอบอันนี้หนูจะเล่าให้ฟังหนูมาร้านแม่หลายรอบแต่หนูไม่ค่อยได้เจอแม่เพราะหนูทำว้าวได้เห็นไหมล่ะกรีดบล็อกกันอยู่แล้ว วันนี้เรื่องที่จะเล่าคือหนึ่งวีรกรรมในโรงเรียนที่เกี่ยวกับฝ่ายปกครอง หนึ่งคนเรื่องนะใครไม่เล่าสองพัน
เดี๋ยวน้องวันเลย
หนึ่งวีรกรรมคนละหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับฝ่ายปกครอง นี่จ้ะ อันนี้คือยำปูเลสเบี้ยนปลาร้า กระเทยในประเทศไทยกินร้านนี้ประมาณล้านคนเนอะอีบ่อยเนอะทุกคนต้องรู้จักยำปูเลสเบี้ยนนะแต่ก่อนเขาเป็นร้านเพิงเล็กๆเนอะเล็กๆเลยแล้วก็แบบใครมาช้าก็คือไม่ได้กินเรื่องที่จะเล่าคือเรื่องเกี่ยวกับฝ่ายปกครองคนละหนึ่งเรื่องเริ่มจากเอเละเลยหนึ่งเรื่อง มึงต้องเล่านะถ้าคือไม่เล่าก็คือเขาทราบนะ
ไม่มีอ่ะ
จริงเหรอไม่เข้าฝ่ายปกครองเลยเหรอ
ข้าวแต่แบบ
พวกมึงไม่เข้าฝ่ายปกครองกันเลยเหรอ
แต่ว่ามันไม่ได้แบบ
จริงเหรออีทีมเข้าปะเข้าเรื่องอะไร
เข้าเรื่องไอเอา อะไรนะไอตัวเลขาคณิตไปจิ้มตูดเพื่อน
มึงทำทำไมวะ
แล้วโดนไล่จะโดนไล่ออก
จริงเหรอเลขาคณิตคืออะไรอ่ะ
มันจะเป็นแบบเป็นเป็นไม้อะพี่
เป็นไม้
สามสี่เหลี่ยมสาม
คิดอะไรตอนนั้นที่ทิมอ่ะ
คือแกล้งมันมันนั่นมาผมก็หยิบมาแล้วก็เอาตอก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 เป็นสามเหลี่ยมตอกเข้าไป
โอ้
ก็ตรงตูด
เจาะเจาะ
คนเราก็พลิกเลย
เจาะเจาะเจาะ เจาะ
เราเรียกเข้าห้อง
พวกมึงก็คือไม่มีใครเคยเข้าพี่ต้อมเคยแน่ๆ
เจอเรื่องมันก็นี่ก็ยอมแล้ว
<laughs> เยเลยไม่เคยเลยเหรอ
เคยโชว์
มันเป็นไง
โชว์หน้าสหกรณ์แล้ว
จะเพิ่งทำทำไมอะเพิ่งโชคใครแล้วเขากำลังยืนซื้อที่สองกันอยู่อะ
ไม่มันเป็นแบบว่านี่กางเกงนักเรียนมันเล็กใช่ไหมล่ะแล้วแบบกางเกงตัวใหญ่อ่ะมันจะหลวมแล้วนางชุดพละชุดพละโรงเรียนหนูคือจะใส่กางเกงนักเรียนแล้วก็ใส่เสื้อแบบปิดกางเกงไงเออ
อ่า อ่า อ่าเป็นกระเท
เออแล้วช่วงนั้นจะเป็นกางเกงขาสั้นก็เลยแบบใส่กางเกงตัวเล็กแล้วติดตะขอไม่ได้แล้วก็แบบว่ายืนอยู่หน้าแล้วยืนอยู่หน้าสหกรณ์แล้วคุณครูอ่ะเดินมาพอดีแล้วแบบว่าเราก็ไม่รู้เราก็เปิดเสื้อมาดูแล้วก็แบบว่าก็แบบไม่ได้รูดซิปอะ
ย อ่า เขาหาว่าเราเป็นอีโรคจิตอย่างเงี้ยเหรอ
หาว่าเราโชว์ หน้าสหกรณ์เข้าไปเลยใส่ผ้าแดงเลยเป็นนางรำไปเลยทั้งวัน
นี่อันนี้คือลาไม่ลาแม่ ลาสุดๆอันนี้ลาคือเรื่องของเรื่องของกูเล่าของกูแล้วกันเพราะเด็กๆอันนี้ยังเด็กอยู่เอาพีคๆก่อนเลยนะเข้าฝ่ายปกครองครั้งแรกตอนป สี่ ป สี่ประถมอะแต่เข้าฝ่ายปกครองของมัธยมนะที่เข้าอะเพราะตบกับลูก ตบกับลูกฝ่ายปกครองลูกกูฝ่ายปกครองฝั่งมัธยมคืออยู่โรงเรียนเดียวกับกูเอ้ยอยู่ห้องเดียวกับกูตกกันไปเล่นกันแหละตกกันไปตกกันมาเสื้อเขาขาดก็เลยไปเข้าฝ่ายปกครองฝั่งมัธยมพ่อแม่กูมาทางบ้านเลยจะมาต่อยครูฝ่ายปกครองเพราะว่าเรียกครู <laughs> มึงก็จะ ลูกเข้าฝ่ายปกครองพ่อแม่กูก็เลยจะเข้าไปต่อยครูฝ่ายปกครองว่าเรียกกูไปทำไม
ห้าวทั้งครอบครัว
ข้าวทั้งครอบครัวก็เกิดเร็วกว่านี้บางอาจารย์ไม่แตกกูบอกเลยบ้างกูอะ เออ เพิ่มตัวมาเข้าฝ่ายปกครอง ส่วนใหญ่จะโดนเรื่องแต่งตัวไม่เรียบร้อยอีโรงเรียนกูอ่ะเขาจะเป็นแบบว่ากระเทยเนี่ย ห้ามแต่งหน้าห้ามไว้ผมยาวห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามหมดทุกอย่างวันกีฬาสีสีกูทำคอนเซปต์โรงเรียนแดงแปรดวิทยาเพราะอยู่สีแดงคอนเซปต์แดงแปรดวิทยากูใส่เอวลอยกางเกงนักเรียนจำแตดผมติดกิ๊บแก้มแดงปากแดงเดินในโรงเรียนเรียกกูไปตี กูบอกว่ามึงไม่เข้าใจคำว่ากีฬาสีมั้งอาจารย์ไพฑูรย์ตอนนั้นโกรธกูมากไม่ให้กูแต่งตัวโป๊ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องตบตีอะกูอะในโรงเรียนอะ อีปล่อยไม่เคยเข้าฝ่ายปกครองเลยไง
บ่อยสุดๆเล่นไพ่
เข้าเรื่อง เล่นไพ่ในโรงเรียนเหรอ
ใช่มันมีกล้องวงจรปิดแบบที่มันติดอยู่อ่ะ
เออ
ในที่หนูเล่นไพ่อ่ะพวกหนูอ่ะต่อตัวกันสามคนเพื่อหันกล้องวงจรปิดอ่ะ หลบ แล้วเล่น แล้วคือที่โดนอ่ะแม่ไม่ใช่โดนอะไรนะไม่ได้โดนว่าเห็นว่าเล่นไพ่นะแต่โดนที่เห็นว่าหนูอ่ะหมุนกล้องวงจรปิด
<laughs>
แล้วก็โดนตีสิบทีโดนพักการเรียนอีกสิบวันแล้วแม่หนูก็แบบถามว่าเออถ้าไปเอากล้องวงจรปิดแบบหลบทำไมทำอะไรกันอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าบอกแม่ว่าเล่นไพ่อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเขาก็รู้เพราะว่าอะไรรู้ปะไพ่โดนอีกรอบนึงคือไพ่อยู่ในกระเป๋าหนูหยุดหนูหยุดเรียนไปเทอมหนึ่งอะ
อืม จริงเหรอเรื่อง
ไม่ได้เรียนเลยเทอมหนึ่งแต่ว่าต้องมาโรงเรียนมาเก็บขยะมาบำเพ็ญประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็ชอบนะว่าหนูไม่ได้เรียนหนูก็แบบจอยๆ
วันนั้นกูดูดบุหรี่ครั้งแรกเนี่ย แอล เอ็ม เขียวแก๊งกุหลาบไฟกูเป็นคนสอนดูด ให้เหตุผลว่าถ้าไม่สูบบุหรี่ก็คือออกจากกลุ่มเราไปเลยคือจะไม่เก่าเพราะชะนีมันจะเป็นชะนีเฟียสใช่ป่ะกูจำได้ดูดดูดตอนม สี่ ถ้าเวลาจะดูดเนี่ยผู้ชายก็จะไปดูดในห้องน้ำแล้วผู้ชายก็จะถอดเสื้อเพราะเดี๋ยวกลิ่นมันติดด้วยความเป็นกระเทยก็ยืนถอดเสื้อด้วยแต่เอามือปิดนมไว้อย่างงี้แต่นมมึงนมนมเรากับนมผู้ชายก็เท่ากันเลยมึงเข้าใจป่ะกูก็ยืนดูบุหรี่ยืนดูบุหรี่ดูดู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่หมูยอ
ปิดอย่างนี้เหรอ
ปิดอย่างนี้เลยปิดแล้วก็ดูด แอล เอ็ม เขียวกูจำได้เลยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเก่าเพราะว่าเพื่อนผู้ชายแต่ละคนนะถ้าใครดูดบุหรี่ก็คือจะเป็นไอ้เก่าอ่ะมึงเข้าใจป่ะแล้วยิ่งเป็นกระเทยแล้วดูดบุหรี่ได้เนี่ยมันคือ
นี่ไม่รัก
ไม่ละไปนู่นเลยแม่พอสูดได้ก็ไปไล่บอกผู้ชายคนนั้นคนนี้ว่าเราอ่ะเธอกูสูบบุหรี่เป็นนะอะไรอย่างเงี้ย แม่เอาไก่อีกสิบ พอพักเที่ยงมาเดินผ่านห้องผู้ชายผู้ชายดูดบุหรี่อยู่ กูเดินเข้าไปเลยกูก็ดูดบุหรี่เป็นเหมือนกันนะมึงเพราะกูรู้สึกว่าถ้าการดูดบุหรี่เป็นมันจะเก่ากูเดินเข้าไปกูบอกว่าเธอฉันก็ดูดบุหรี่เป็นนะอะไรเงี้ยผู้ชายก็ไปบอกว่าก็มาดูดกันสิมาดูดกันเลยไม่รู้ว่าบุหรี่แต่ละยี่ห้อมันไม่เหมือนกันเพราะเราดูด แอล เอ็ม เขียวมาผู้ชายดูดกรุงทองกูปิดประตูปัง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 ปิดพัดลมปุ๊บดูด สองทีกูอยู่อย่างเงี้ย มึงกูน็อกไปเลย
เมาเลยเหรอ
ฝ่ายปกครองเดินเข้ามากูเข้าฝ่ายปกครองคนเดียวที่เหลือไม่มีใครโดนเลย
อืม
ยกไหมล่ะ ยก
ป๊าด
ยกไหม ยก
จานนี้หมื่นกว่าบาทนี่อีดอก มึงอีดอกแล้วคือเข้าฝ่ายปกครองคนเดียวแล้วมึงรู้ป่ะการดูบุหรี่ของกูอะโรงเรียนกูอะเวลาทำโทษทำยังไงเอาขี้บุหรี่อะทั้งหมดอะลอกออกมาจากซองอะแล้วก็เอาเป็นยาเส้นอะใส่น้ำ ให้กิน
อ่าคนที่ดูดบุหรี่โดนทุกคน
กู คนที่ดูบุหรี่โดนอย่างงี้ทุกคน เอมกินเยอะสุดวันนั้นเพราะว่าผู้ชายหนีหมดแล้วเหลือกูคนเดียว
แล้วคนที่โดนที่ดูดโดนอะไรอ่ะ
โอ้ยดูเขาก็เอาน้ำจากใส่ไข่กระมังอะไรอะ
อ่า
แต่กูไม่เป็นไรเลย โดนเยอะมึงกู
เอ็มโดนโดนน้ำน้ำกิ้วเหลือนะ
ใช่
อะไรตัวเมาตัวแบบ
จริงโอ้โหหนูน็อกไปเลยอ่ะดีกลับไปเดี๋ยวย่ารู้กูโดนตีแน่เป็น feel แบบว่าชอบว่าแบบคลองอาทิตย์หนึ่งกูเข้าแบบคลองประมาณหกวันเรียนภาษาอังกฤษครูมัธยมชื่อครูแอนนี่กูจำได้เลยด้วยความที่กระเทยมันปากไวอ่ะมึงเข้าใจปะกูอยู่นี้ครูครูประมาณอยู่นู้นน่ะกลับบ้านแล้วล่ะจ้าหนูเอมมี่มาสี่โมงแล้วไงต้องกลับบ้านกลับแล้วค่ะครูแอนนิมอลโดนไปเลยไปปกครองมึงก็จะเขาเอมมี่มาแต่เขาชื่อแอนเราก็เลยแอนนิมอลกูโดนไปเลยมึงกูโดนโดยโดยที่ไม่รู้ว่าโดนเรื่องอะไรอ่ะอียอกครูแอนนิมอลไปเลย
สัตว์ไปเลย
<laughs>
กูสัตว์ไปเลย
ช่วยจะโดนเรื่องนี้แหละปากไวตบตี คือโรงเรียนเขาไม่ค่อยเข้าใจนะเว้ยว่าเขาคิดว่ากระเทยมันเป็นเพราะทรงผมอะเขาชอบให้ตัดนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้น
ตอนนี้เหรอ
ก็ไม่ค่อยตัดหรอกป้าผม
ไม่แต่สมัยก่อนมันหล่อนะมึงเด็กนักเรียนที่ตัดผมทรงเดียวเราจะรู้ว่าใครหล่อหล่อดอด้วยด้วยผมสั้นนะเดี๋ยวนี้ผมมันยาวเกินไปอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวกูเป็นประเด็นอีกไม่เอาดียาวๆแล้วลูกดีแล้ว
ใช่
<laughs>
ไม้ยาวได้แต่ต้องเป็นทรง
แล้วเป็นมุลเล็ตลากไตมาเลยทำไงอ่ะ
มึงแต่เด็กเดี๋ยวนี้มันไว้ยาวกันได้อย่างนั้นเลยนะ
ใช่มันยาวเลยไงโรงเรียนหนูก็ยาวเลย
มึงกระเทยอะกระเทยตั้งหญิงเดี๋ยวนี้คือทำนมไปเรียนกันเลยนะหัวโปกอะรุ่นกูเนี่ยสวยออร์แกนิก
สวยออร์แกนิก
อุทัย
ก็ทรงเดียวกับนักบอลนั่นแหละแต่ก็เป็นนักได้ผัวเป็นนักบอล
แค่หน้าขาวกันหน่อย
แค่นักข่าว โรงเรียนกูกระเทยเขาชอบเล่นวอลเล่แล้วผู้ชายจะโหวตว่าถ้ากระเทยคนไหนเล่นวอลเล่เก่งอ่ะดูไปกระเทยมีความสามารถอีพวกนั้นก็ด้างก็จะเยอะๆดังเปียกๆตัวเขียวเปรี้ยวๆอ่ะมึงเข้าใจ feel ป่ะตอนมานั่งเรียนอ่ะแต่ผู้ชายเขาแบบเขา love มากว่าแบบว้าวเธอมันเป็นนักกีฬาเก่งจังเลยกลัวผู้ชายจะไม่ชูดไปนั่งข้างสนามวอลเล่เอาครีมไปนั่งทาเป็น feel แบบว่าฉันก็เล่นเป็นนะแต่ว่าฉันยังไม่ถึงคิว <laughs> นั่งทาอีดอกทาตั้งแต่เที่ยงครึ่งอ่ะยันบ่ายโมงอ่ะเบรกชั่วโมงนึงอ่ะ
รู้แล้วมาเอามาถึงขาว
อย่าแย่
อืม เออลุงรู้ทำไมถึงข่าวชอบทากันแดดนี่เอง อืมอันนี้ดีนะข้างบนอ่ะมึงลองเปิดใจกินปลาร้าดิมันเป็นไง
ไม่กินไม่ได้เป็นฝีกินแล้วฝีขึ้นเข้าโรงพยาบาลเลยเกือบตาย
จริงเหรอ
คิดเอง
กินแล้วคิดเองจำไว้นะอย่าคิดเอง
<laughs> ที่ดอกวันนั้นเล่นนั่งกินเบียร์กับมือคีย์บอร์ดนั่งกินเบียร์อีดีอีบีมก็ตัวเหลืองเหลืองเลยบอกบีมอะไรไม่ยอมแดกต่อผมกินแล้วตัวเหลืองครับก็บอกคิดเอง เขายังมีไฟปกครองอยู่ไหมเดี๋ยวนี้หรือเด็กมันไม่
มี
นี่
กลัวกันแล้วกลัวไหมเออเดี๋ยวนี้มันมันห้ามตีไงอีดอกโรงเรียนกูนี่คือตีไม่ได้ตีเอาจำนะ
ไม่เดี๋ยวนี้มันมีมันมีโซเชียลด้วยแหละเด็กเลยแบบผมว่าเลย
ถ้ามีโซเชียลโรงเรียนกูอันดับหนึ่งไม่ได้ตีให้จำนะตีให้ตายโรงเรียนกูอะมึงตีแบบนอนคว่ำอย่างนี้เนี่ยให้นอนคว่ำแล้วกระบี่ฟาดอย่างนี้เลยอะเฉพาะไล่ฝุ่นมันจะมีไล่ฝุ่นสมัยก่อนนะเฉพาะไล่ฝุ่นกูก็เข้าโรงพยาบาลแล้วอะ
ก็ก็
โดน ไอ้เนี่ยดิ้งขนมจีบอ่ะไอ้
แปลงโลกกระดานอ่ะนะ
เออไปคิดกันมาจากไหนเดี๋ยวครูเขาก็มีเวลาว่างมั้ง
เข้าเซเว่นบ่อย โดนแบบตีก๊อฟ
<laughs> รับขนม
อันนี้เนาะเจ็บเนาะ
รับขนมแล้วถ้าทำเล็บเนี่ยโดนเลย
อืม
เคยโดดเรียนไปต่อเล็บทำไมสาวๆวะอยากเล็บยาวอะคริลิกเล็บละพันนะสมัยก่อนอะ โดดเรียนไปเลยต่อได้สองเล็บเพราะมีตังค์สองพันนิ้วก้อย อีกวันหนึ่งมาเรียนโดนตัดเล็บ
ต่อไหม
ต่อทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันโดนไปสองพันเด็กๆสมัยนี้ถ้าสมมติว่าโดนฝ่ายปกครองเรียกเนี่ยเทคนิคกูเลยนะลองไปสนิทกับพวกตุ๊กตุ๊กวินมอไซค์อะไรเอาไว้
แล้วมันมีคนจริงๆนะ
เออบอกว่าเป็นญาติแล้วก็บอกว่าไม่ค่อยสนิทกันให้เขามาทำหน้าเศร้าแล้วก็พูดว่าฉันไม่ค่อยได้เลี้ยงพ่อแม่มันไม่อยู่ด้วยกันให้เขาพูดอย่างนี้
แล้วแม่เคยโดนจับได้ปะ
ประจำ
เพราะว่าไม่ไม่น่าไม่เหมือน
หน้าไม่เหมือนเลยญาติกูเยอะมากเหมือนยุ้ยอีดอกเด็กหญิงยุ้ยเลยนะนะแต่ก่อนเขาเปิดตอนเย็นนี่ว่า
ไม่วันนี้เสาร์อาทิตย์ไง
เอาเลยเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาไงแม่ต้มแซ่บอีกหนึ่ง ระหว่างรอต้มแซ่บไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube บ้างค่ะ ใครที่ติดตามเอ็มมาจะรู้ว่าเอ็มใช้มาหลายปีมากแต่ตอนนี้ปรับสูตรใหม่ Dewy Glow เวลาทาเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยมีความสว่างออร่ามีความเงาให้รู้สึกว่าหน้าเด็กเพราะว่ามันมีสารบำรุงทำให้หน้าเด็กสารบำรุงมาจากดอกไม้หกชนิดที่สำคัญไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์ผิวแพ้ง่ายผู้หญิงผู้ชายผิวคล้ำผิวสีใช้ได้หมดจ้ะมันจะปรับใส่หนึ่งระดับหนึ่งหลอดสองร้อยสิบเก้าบาท เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกไม่เหนอะหนะที่สำคัญแตกตัวเป็นน้ำนะจ๊ะไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นตัวบำรุงด้วยกักน้ำไว้ในหน้าทำให้หน้าเนี่ยดูนุ่มเด้งตลอดเวลาและที่สำคัญใครที่แต่งหน้าทุกวันตัวนี้มันจะเป็นเหมือน primer ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะจ๊ะทำให้หน้าเราเนี่ยติดทนเครื่องสำอางได้แล้วก็จะบอกว่าทาซ้ำระหว่างวันได้ด้วยจ้ะใครสนใจนะจ๊ะสั่งซื้อได้ตามนี้เลยจ้า นี่ต้มแซ่บจ้า เห็นไหมมึงต้มแซ่บจอยไม่ไหว เรื่องสุดท้ายชื่อเรื่องว่าครูแนะแนวกูเนี่ยวิชาแนะแนวกูจำเลขก่อนจบอ่ะเขาจะให้ทุกคนออกมาพูดหน้าห้องว่าจบไปอ่ะจะไปเรียนที่ไหนแล้วก็ต้องบอกเหตุผลเพราะอะไรแล้วกูเป็นคนที่ชอบแกล้งคนมากๆเหมือนตอนนี้แหละกูนั่งหลังห้องและอีพวกที่หน้าห้องอ่ะถ้าใครจะไม่อยากให้กูแกล้งอ่ะต้องเอาตังค์อ่ะเดินมาให้กูคนละห้าบาทห้าบาทสิบบาทหรือมีขนมมีอะไรก็ได้เพราะแก๊งกูเป็นแก๊งกุหลาบไฟใช่ปะกูนั่งหน้า ชื่อเสลอเนาะแก๊งกุหลาบไฟอ่ะ กูนั่งอยู่ข้างหลังอีหลัง อีหลังเพื่อนสนิทกูเลยเดินมาบอกว่าเอมเดินมาอย่างเงี้ยเอมเราให้ยี่สิบเลย อย่าล้อเรานะพูดกูแค่เนี้ยอย่าล้อเรานะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะบอกว่าเราต้องไปเรียนที่อื่นพอแก๊งกูมี concept ว่าต้องเรียนให้เต็มไกลสุดอะราชภัฏนครปฐมเราต้องหวงแหนถิ่นกำเนิดเกิดเป็นชาวราชบุรีอย่าเข้ากรุงเทพอะเข้ากรุงเทพจะดูเดือดจริตกูก็นั่งอีหลังก็ออกไปชื่อวิทยวัฒน์เสียงไพเราะชื่อวิทยวัฒน์เหมือนกัน วิทยวัฒน์เสียงไพเราะเธอจะไปเรียนที่ไหนผมตั้งใจว่าจะไปเรียนมกรุงเทพกูทำอย่างเงี้ยเว้ยเด็กกรุงเทพ
เขาให้เรายี่สิบแล้วนะ
มึงก็แค่คำเดียวเว้ยแล้วที่เหลือให้ลูกคู่อ่ะจัดการเอาแล้วมันก็ทำอย่างเงี้ยอย่าพูดมึงแล้วใครไปเรียนใครไปเรียนกรุงเทพก็คือโดนแซวหมดหัวสูงอยากไฮโซ วัวลืมตีนลืมคำพูด โดยกู แต่ตัวเองก็เรียนกรุงเทพเหมือนกัน แต่
โดนปะ
ไม่โดนไม่มีใครกล้าเพราะว่าแก๊งเราคุม
เพราะว่าแก๊ง
กุหลาบไฟ นี่จ้าตัวนี้ขายเองนะจ๊ะเข้าปีที่หกแล้วไม่ได้จ้างใครเลยฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เองจ้ะตัวนี้คนที่หน้าติดสารสเตียรอยด์สิวเซียนสิวอุดตันสิวหนองสิวอักเสบสิวฮอร์โมนใช้ได้ทั้งหมดตัวนี้นะจ๊ะหกสิบห้ากรัมแล้วก็แถมถุงตีฟองตัวนี้สังเกตความนิ่มความนุ่มนวล ดูดิ เห็นไหมเห็นชัดๆไหมเห็นชัดๆเลยไหมจ๊ะเอามาพูดเรื่องราคาจากปกติหนึ่งก้อนสองร้อยห้าสิบบาทโปรโมชั่นคือหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีถ้าซื้อสามก้อนจากเจ็ดร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยยี่สิบเก้าบาทส่งฟรีใครสนใจ add ไลน์ได้เลยจ้ะ อยู่ในโรงเรียนเห็นอย่างเงี้ยมึงกูเปลี่ยนรองเท้าที่ไปเรียนอะทุกอาทิตย์เพราะว่ากูซื้อรองเท้าใหม่ทุกอาทิตย์แก๊งกูอะ เป็นคนมีเงินหมดเพราะว่าอีห้องกลัวจะติดกับห้องคอมอีห้องคอมเวลาใครจะเข้ามาเป็นห้องห้องแอร์จะต้องถอดรองเท้าแล้วพวกกูอยู่อย่างเงี้ย
สลับ
Converse ห้าสิบใครเอา แอดด้าเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยมึงแล้วก็วิ่งไปเปลี่ยนน้องๆก็ไม่มีใครกล้าหือเพราะว่าเด็กมสองจะมาเรียนเราก็มีเปลี่ยนรองเท้าใหม่ทุกวัน
ของหนูเปลี่ยนเลยไม่พูดห้องสมุด
จริงเหรอ ไม่กูรับจ้างไงในห้อง
อ๋อ
แล้ววิ่งเป็นคนเป็นหัวขโมยไปคอยแบบเปลี่ยน
หัวขโมย
เขาเรียกว่า turn turn
<laughs> เดิน
ของหนูเข้าห้องสมุดอุ้ยรองเท้านี้สวยอุ้ยคู่นี้เก่าแล้วเปลี่ยนไปสองกลับบ้านเลย
สงสารมันเหมือนกันนะอีดอกแล้วเวลาถ่ายเงินเด็กอะกูชอบถ่ายเงินเด็กมากตอนเรียนอะอยู่มอะไรอะมสามห้องอะไรห้องห้าแปดบาทกูบวกให้เสร็จเลย
โตมาได้ยังไง
มึงถึงขนาดอะไรรู้ป่ะอีโรงเรียนกูเขาจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอีอีเขาเรียกว่าอะไรนะโรงอาหารใช่ป่ะ โรงอาหารจะเป็นร้านอย่างเงี้ยอีบอย จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารน้ำสั่งร้านข้าวแกงแต่อีร้านก๋วยเตี๋ยวอะสมมติว่าอีคนลวกก็อยู่ตรงนู้น คนจะต้องต่อแถวตั้งแต่ตรงเนี้ยเพื่อไปไปลวกนู้นไปจ่ายเงินตรงนู้นแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวที่แห้งๆที่ยังไม่ได้ราดน้ำอะเรียง พวกกูทำไงรู้ป่ะระหว่างเดินไปรอกูหยิบลูกชิ้นจานนู้นหมูใส่จานนี้ของกูพูนเลยสิบห้าบาทเหมือนกันอีกข้างหลังหลังกูไม่มีใครได้กินลูกชิ้นเลย
เนี่ยทุกวันนี้เขารู้แล้วนะ ว่าทำไมอีร้านป้านี้ไอ้น้อยจังหนูเคยแค่นี้เขาขายเคฟใช่ไหมเขาก็ทำคนเดียว แม่ใส่อันนั้นด้วยคุณป้าก็จะหันหลังพวกหนูก็จะหยิบไส้กรอกใส่กระเป๋า โอ้โหหยิบไส้กรอกเลย
เออ
ตอนหลังอ่ะเขาจับได้เว้ยเพราะเขาติดกล้องวงจรปิดโดนเลย
เราอย่าใช้คำว่าขโมยให้ใช้คำว่าไปช้อปปิ้งแล้วจะมีชื่อเจ๊เจ๊ก อืมไข่ปะไข่ไอ้นี่อะไรบ้างอะ
ไข่ปลาหมึกเหรอ
เจ๊เจ๊กเนี่ยเป็นคนที่เล่นแชร์เป็นคนเก็บเขาเรียกว่าไงอะ
เก็บแชร์เหรอ
เล่นแชร์ในโรงเรียนแล้วกูก็เล่นแชร์เขาเล่นมือยี่สิบเล่นวันหนึ่งเล่นสองมือก็ต้องจ่ายวันละสี่สิบบาทอีดอกได้ตังค์เรียนวันละแปดสิบตังค์ไม่พอกินทำไงดีวะไปช่วยเจ๊เจ๊ขายของเพราะอีเจ๊เจ๊ก็จะรุ่นกูประมาณแบบรุ่นพี่ประมาณห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยไปช่วยยืนขายอีประสิทธิ์เนี่ยอีประสิทธิ์เพื่อนกูเนี่ยอีประสิทธิ์อีโซนหน้าม้ากูทั้งหลายแหล่เนี่ยซื้อขนมให้แบงค์ยี่สิบทอนแปดสิบ <laughs> กูก็หยิบตังค์ไงก้าแล้วเราก็ไปหั่นกันที่หลังเยี่ยมากเลยอะแต่ก่อนอะ
ถ้าหนูถ้าหนูเป็นอยู่กลุ่มพี่เอ็มอ่ะหนูคือพี่ประสิทธิ์
จริงเหรอ
สายทอง
เออนกต่อเหรอ
ก็หนูโดนจับเพราะว่าเพื่อนหนูหยิบแล้วพอโดนจับได้เพื่อนหนูโยนให้หนูแต่หนูเป็นคนคุย
<laughs> ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ใครที่จะจ้างเราไปทำงานก็ระวังของมีค่าไว้ให้ดี
ใช่ หนูทอพี่เอ็มหยิบ
<laughs> ก็เป็นเรื่องราวในโรงเรียนที่มันผ่านมาแล้วมหาลัยก็ไม่มีแล้วไม่มีใครจับได้แล้ว
ไม่แล้วเวลาของพี่เอ็มแล้วเวลาของตัวเองหายเราจะแบบ
วีน
เวรกรรมกูแล้ว
กูด่าหมดทุกคนในโรงเรียนนั่นแหละก็ตามนั้นใครที่มียังมีโรงเรียนอยู่
เคยที่ยังมีโรงเรียน
แต่นิวว่าเดี๋ยวนี้โรงเรียนก็คงไม่สนุกหรอเปล่าในความรู้สึกหนูมันก็คงไม่
ไม่มันมีคาบว่างโรงเรียนกูไม่มีคาบว่างนะทำไมกูเรียนอ่ะ
โอ้ถ้าว่างเอ็มบานเลย
กูไม่มีเลย
นี่ก็ไม่มีเนาะ
ถึงมีเยอะ
เจ็ดคาบ
รวมไม่รวมโดดนะ
เข้า เข้าแถวแปดโมง
โรงเรียนพี่เอ็มเป็นนี้ปะ
คริสคุณเป็นโรงเรียนคริส
หน้า หน้าโรงเรียนขายข้าวเหนียวหมูทอดแต่เข้ามาในโรงเรียนอาจารย์ยึด
โดนโรงเรียนกูเป็น
ให้มาตอนกลางวัน
อ๋อเป็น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 
ทำไมอ่ะ
ยึดทำอะไรวะ
เออเออ
ห้ามเอาของไหนนอกโรงเรียนมากินในโรงเรียนโรงเรียนหนูเป็น
ใช่ ห้ามซื้อข้างรั้วด้วย
จริงปะ
นี่แอบใส่กระเป๋าปุ๊บโมโหปุ๊บแกะยืนเคารพธงชาตินี่ยังมีรูปอยู่เลยยืนแดกโจ๊กเลยคนคนหนึ่งเคารพธงชาติกับฉันยืนแดกโจ๊กเชิด
จริงเหรอ ไม่รักประเทศไทย
ไม่ใช่คนไทย I'm from United
เอาจริงเหรอทำไมทำไมถึงยึดอ่ะ
โรงเรียนหนูโดน
งงเหมือนกันยึดโจ๊กแล้วบอกว่าให้ไปกินตอนกลางวัน
มันเป็นระเบียบมั้งครับ แม่เด็กกลัวเรื่องขยะด้วยแต่ก่อนจะเรื่องทำเวรเงี้ยต้องแบบเออเด็กชอบทิ้งมั่ว
กินหน้าแถวไปเลยจบ
เออทำเวรต้องทำทุกเช้าด้วยนะ
อืมพี่ป่ะเล่นมาเล่นอะไรเล่น
เล่นได้อยู่แต่ไม่ได้เล่นแบบ ถ้าเล่นก็คือเป็นตัวรับอาริโบโลเลยถ้าเล่นก็คือเป็นตัวรับอาริโบโลเลย
ว้าวคล่องแคล่ว
บ่อยเล่นฟุตซอลไม่เหรอตอนนั้นอะ
ตัวเล็กคล่องแคล่ว
กูเป็นอะไรมึงตอนมปลายกูเล่นอะไรวะยิมลีลามั้งแล้วก็ระบำใต้น้ำ
ฮัลโหล ระบำใต้
เออ
เมื่อกี้พูดเรื่องอะไรนะ
อีดอกแล้วโรงเรียนกูอ่ะเป็นโรงเรียนที่สอนว่ายน้ำใช่ป่ะโรงเรียนเพราะโรงเรียนอีนิวอ่ะสระว่ายน้ำจะอยู่ข้างนอกแต่โรงเรียนกูอยู่ข้างในแต่เวลาเห็นชะนีเราก็ไม่รู้ประจำเดือนคืออะไรมึงเข้าใจป่ะไม่รู้เป็นเมนคืออะไรอ่ะ เราก็ไม่ชอบลงน้ำเพราะขี้เกียจมันเปียกขี้เกียจแบกของไปเพราะวันว่ายน้ำต้องมีผ้าเช็ดตัวมีอะไรอย่างเงี้ยเอ็มทำไมไม่ลงน้ำอย่างเงี้ยเป็นเมน <laughs> เป็นเมน
ก็เห็นผู้หญิงเป็นเมนแล้วไม่ต้องลง
เออเป็นเมนไปกับเขาด้วย
แต่ถ้าถ้าถามอะตอนเรียนมัธยมสนุกสุดเลยนะ
ใช่
สนุก
ถ้าคุณจุด
ในชีวิตอะมัธยมสนุกสุดๆแล้ว
ไม่อนุบาลอาจจะสนุกก็ได้อีดอกแต่จำกันไม่ได้ไง
นอนอย่างเดียวอะ
อืม
แม่หนูรู้ว่าหนูเป็นตุ๊ดเพราะครูอนุบาลอะบอกแม่หนู ลูกเธอไม่เล่นกับผู้ชายเลย
มึงเหรอมึงอยากเขาว่าอีดอก
ใช่ในใจหนูคิดแบบนั้นแต่ว่าครูใส่
เอา ไออนันดา
ใหญ่ๆอยู่คิดแบบนั้น <laughs> อีดอก
ไป
เหนื่อยวะ
ครูอนุบาลชอบให้กระเทยไปเต้นหน้าเต้นแรงๆอีดอกแล้วเราก็อายแต่เราเต้นนะตอนนั้นน่ะ
ดาเมเยอร์ไม้หนึ่งจบเลย
อืม นั่นแหละก็ชีวิตในวัยเรียนฝากด้วยใครที่ยังมีอาจารย์อยู่ก็โอเคอันนี้คำคมก่อนปิดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะคำคมในวันนี้ครูในวันนี้ คืออาจารย์ใหญ่ในวันหน้าขอบคุณค่ะ
ตายตา นอน
นอนให้หวานละ
เออไม่กินไก่เลยนะ
กุ้ยอะไรใส่ขามาคะ
เอออีดอก จบยังปิดยัง
ยัง
ไปเถอะอีดอกโดนด่า